สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุพิชญา คงสุวรรณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6/1 ขออนุญาตอ่านเรียงความหัวข้อแม่ของฉันค่ะ คำว่ารักจากแม่ถึงไม่พูดแต่รู้สึกได้ วันแม่บางคนอาจจะคิดว่าเป็นวันที่ไม่ได้สำคัญอะไร แต่สำหรับหนูแล้วเป็นวันที่สำคัญมาก เพราะแม่เป็นคนที่สำคัญมากในชีวิตของหนู เป็นคนที่อุ้มท้องและเลี้ยงดูหนูมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ถ้าพูดถึงคุณแม่ คุณแม่เป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะพูดว่ารักและแสดงออกว่ารักกับหนูค่ะ การกระทำของแม่ตั้งแต่เด็กคุณแม่จะชอบบ่นชอบว่าอยู่ทุกวัน หนูเคยคิดเสมอค่ะ ว่าทำไมคุณแม่ถึงชอบบ่นชอบว่าอยู่ตลอด พอโตขึ้นหนูกลับมาคิดทบทวนกับตัวเองว่าหนูทำอะไรผิดไป หนูไม่มีเหตุผล แต่พอหนูกลับมาคิดถึงตัวเอง ก็รู้ว่าตัวเองทำอะไรที่ไม่เหมาะสม อีกอย่างเพราะแม่เป็นห่วงเรานั่นเอง ในเวลาที่หนูรู้สึกเศร้า แต่ไม่เคยบอกแม่ คุณแม่จะมองออกเสมอ ทุกครั้งคุณแม่จะมานั่งข้างๆ เพื่อที่จะกอดและพูดปลอบหนู คุณแม่จะทำให้หนูรู้สึกสบายใจและรู้สึกอบอุ่น ถึงคุณแม่ของหนูจะไม่ได้สมบูรณ์แบบหรือดีที่สุด แต่สำหรับหนูแม่เป็นคนที่คอยเลี้ยงดูหนูทุกครั้งที่หนูรู้สึกดีหรือรู้สึกแย่ ถึงหนูจะเด็กหรือจะโตแล้วก็ตาม ความรักของแม่ที่หนูรู้สึกได้ ไม่จำเป็นต้องมีคำบอกรัก แต่การกระทำของแม่ทำให้หนูรู้ว่าทุกการกระทำของแม่ก็เหมือนแสดงออกว่ารักเสมอ คุณแม่คะ เนื่องในวันแม่แห่งชาตินี้ หนูขอใช้โอกาสนี้ได้กราบขอบพระคุณคุณแม่ที่คอยเลี้ยงดูหนูมาตลอดจนโต โดยที่ไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยเลยสักคำ หนูอยากจะขอโทษที่เคยทำให้ไม่สบายใจ หนูจะเชื่อฟังทุกคำสอนของคุณแม่ และนำมาปรับปรุงตัวเองให้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณที่ทำให้หนูรู้สึกว่าเป็นเด็กที่มีความสุข ลูกคนนี้จะเป็นเด็กที่ดีสำหรับคุณแม่ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กหญิงสุพิชญาคงสุวรรณค่ะ พยายามถ่ายทอดจากที่ตัวเองเขียนมานะคะ ก็เลยไม่ได้อ่านบทข้อความเท่าไหร่